เอาละนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Pocket Hero นะครับผม เรามาต่อจาก part ที่แล้วนะผมเราเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปในแผนที่ใหม่แล้วนะผมเข้าไปได้2ด่านแล้ว แล้ววันนี้ผมก็ได้ไปทำการเก็บโบนัสมานะครับผม ซึ่งทำให้เรามีเพชรอยู่ 400 เห็นไหมเพชร 417 17 เพชร 17 เหรียญอะไรประมาณนี้นะผม ก็หลังจากที่ part เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูนะ ผมก็จะบอกไว้ว่านี่นะว่า จะมาทำการซื้อไอ้เนี่ย ซื้อ skill นะครับผมเนี่ย 400 เพชรอะ ผมเป็นสงสัยอยู่ว่าจะซื้อให้ใครดีนะครับผม ซื้อให้เอลิกเราที่เป็นสายแท้งหรือจะซื้อให้จอมเวทหรือจะซื้อให้หมอดี หรือจะซื้อให้มือปืนของเราดีนะครับผม น่าสนใจนะผมเดี๋ยวเราซื้อให้เอลิกละกัน โชว์เป็นไงโอ้โห 400 เหลือ 17 เพชร ให้ตายเถอะเอลิก นายทำฉันหมดตัวนะเนี่ย แล้วคือมันเป็นอะไรอ่ะ มันใช้ไม่ได้อ่ะหรือว่าไงงงนะครับผม ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็เรามี เหรียญที่เป็นเหรียญพิเศษด้วยนะครับผม มีอยู่4เหรียญนะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มของพิเศษด้วยว่าเราจะได้ไหมนะครับผม มาหมุนกันโอ้ย ขอสีทองนะครับ ผมแม่งโคตรสีทองเลย อีเวนได้ดาวเดียวด้วย ไม่ขวาน เอามาทำไม อยากได้ของสีทองเองเอามาแบบนี้นี่ ไหนดูดิ 228โอ้โหมันก็ต่างกันอยู่พอสมควรนะเนี่ย โอเค ละพบทกันไปพอสมควรแล้ว นี่เลยนะผม เราอยู่กันในแผนที่นี้แล้วนะเราเล่นไป2ด่านแล้ว ก็จะเหลืออีกนะ พอสมควรนะครับผม เหลืออีก2 4 6 8 8ด่าน ไปลุย ไม่รู้ว่าจะผ่านจะรอดจะจบจะตายจะยังไงนะผม จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะ เอลิกมาดูดิว่าเองจะ โอ้ อะไรวะเนี่ย ปัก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  เฮ้ยต่อไปเอลิกมันไอ้นี่ใช้เหมือนท่า Berserker มันไม่ต้องไอ้นี่แล้วนะ มันไม่ต้องเสียเลือดแล้วอะ เจ๋งเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยหมีหมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เราต้อง นะ ช่วยกันดิวะ ยิงมันตาย ไอ้นี่ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผม เราจะพยายามยิงให้มันตายไวที่สุดเท่าที่จะตายได้ เฮ้ย มันเป็นตัวฮิวนะผม เยสเค มีตัวฮิวมันหน้าตาประหลาดมาด้วย มั่ว มั่ว เอลิก เอาไป เอลิกเบอร์เซอร์เกอร์ โอ้โห จริงๆด้วย ให้ตายเถอะ เป็นเรื่องที่ดีอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย ยิง ปัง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  นะ เป็นไง หมีเหมืออะไรเราไม่สนใจนะผม มีหน้าที่ฆ่าเราจะฆ่ามันอย่างเดียว ช่วยกันยิง ปากเจาะเกาะให้เพื่อนนะครับผม ไม่ต้องเข้ามาใกล้ เรียบร้อย เฮ้ย มันยังไม่เรียบเหรอ ยิงซะนี่ เฮ้ย แล้วเองจะไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าหนูพวกนี้นี่มันไม่รู้จะเข็ดจะกลาบนะครับผม เอลิกทำอะไรวะ ตัวแตกกันไปสิ หน้าพังนะครับผม เรียกมันเข้ามา พับ แล้วก็ยิง แต่ปัญหานะครับผม เฮ้ย เชี่ย งามไส้ ไอ้เนี่ย งามเวรบรรลัยเลย โอ้โห ตัว damage เราตายด้วยนะเนี่ย โอ้ เซ็งเลยนะครับผม ได้ A บวก ได้รองเท้า โธ่เอ้ยนะครับผม แย่นะเนี่ย แย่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  รองเท้าให้ใครได้ไหม 22 เองใส่รองเท้าอยู่เท่าไหร่ 18 มี move speed อ่ะ ใส่นี่ไปแล้วกัน อันนี้ขายทิ้งไป ไม่เอาก็ได้วะ นะครับผม แล้วก็เหมือนจะมีเพชรอยู่นะ ไปอัพให้มือปืนเราดีไหมเนี่ย อัพโห อัพแม่งแพงชิบหายเลยวะ โห ครั้งละ 30 เลยอะ แพงเกิน แพงบรรลัยเลยเนี่ยในดู shop ดิ shop เหลือ20 วิรอไหม รอให้มันได้ไหมนับถอยหลังครับผม9 8 7 6 5 4 3 2 1 0แล้วมาลุ้นให้มันได้ของที่ดีขึ้นนะครับผม คือ สรุปมึงไม่ได้อะไรเลยนะ มึงไม่เอาขายทิ้งไป สรุปมันไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แย่ว่ะ อัพไป5ขั้นเลย เฮ้ย อะไรอยู่แถวนี้ เผื่อได้เพชรหรือได้อะไรดีๆนะผม คิดว่าน่าจะเป็นเพชรอะ นี่มันเป็นด่านพิเศษนะครับผม คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าตัวเราก็ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะ ตัวเกาะแล้วก็ ช็อตหน้าไปสักทีแต่ปัญหานะครับผม เฮ้ย ตะโกนเข้าไป ปัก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  นี่ไงดูดเลือดมาด้วย จุดประสงค์ของเรามีคนเดียว ยิงหน้าแหก ไม่หิวอะไรให้เพื่อนละไอ้นี่นะครับผม เอลิก นายจงรับหน้าไว้ ตีมาแล้วเอลิก 2ตัวเร็วพวก ถอยก่อนนะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย ยุ่งยากนะครับผม ช็อตแม่งสักทีดิ เป็นอะไรนักหนาฮะโถ่เอ้ย แม่งมั่วซั่วนะผมเนี่ย เฮ้ย พยาบาลเราเกือบตายเลยอะ เจาะเกาะเข้าไปให้ พับให้ล่ะ ปัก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 เอลิกแล้วไว้ เฮ้ย เฮ้ย หมอ หมอ ยิงหน้าเขาให้เลยนะผม ลงให้แม่งคนเดียวเลยเป็นไร เราจะต้องเอามันมาให้ได้ แต่พวกนี้นี่เหลิงนะครับผม อะไรแล้ว แค่ค่ายออกตัวพิเศษแป๊บเดียวนี่ลุมยิงใหญ่เลยนะครับผม ได้มาแล้ว ได้เสื้อได้อะไรขอเป็นเพชรหนักๆมา โอ้โห 30 กว่าได้อยู่นะ พูดเลยว่าได้อยู่กว่า 30 กว่าเนี่ย ไม่ให้ใครก็ไม่ได้นะครับผม อัพสกิลก่อน มือปืนเราสก่อนนะครับผม พับเขาให้ อยู่นี่ก็ปรับเข้าไปอีกเป็นไง เลิศหรูนะ โอเคครับผม ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจบกันไว้ที่เจ้าออกตัวพิเศษตัวเมื่อกี้นะครับผม แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปนะผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะผม แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่ให้พลาดเขาเรียกว่าอะไร ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับผม